สิบยกอีกแล้วครับวันนี้
ครับ
ชนะสามครั้งติดแต่ว่าก็วันนี้หืดจับเหมือนกันเป็นไง
ก็ล้มหนักเยอะครับ
อ่าฮะอ่ะเป็นไงเป็นไงอ่ะก่อน
ล้มหนักเยอะด้วยเจ็บมือด้วยครับ
อ่ะเป็นไงมีวันนี้ไปบอกว่ามีอาการบาดเจ็บด้วยเห็นมือ
สองมือครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ แล้วก็ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจน้องครับแข็งหัวจิตหัวใจสุดยอดมากครับ
อือฮึ
แล้วก็ต่อยได้ดีมากเลยครับ
อือฮึ อือฮึ
เจ็บมือตั้งแต่ยกไหนพี่นนท์
สามคน ข้างซ้ายนี่น่าจะยกสามครับ ข้างขวาน่าจะยกหกครับ ต่อยมันต่อยโดนช่วง
โดนช่วงกำมับ
ขมับ ครับ
เนี่ยแต่ก็แต่ก็ชกจนถึงสิบยกนะคุณนะ
ครับ
อือฮะ
ก็ต้องพยายามครับ เพราะมันป้องกันแชมป์ด้วยแล้วต้องใจสู้ครับ
อ่า อืม
แล้วไฟต์ต่อไปร้อยสิบแปดยังไหวไหมพี่นนท์
อืม
แล้วก็ต้องลองดูครับพี่ ถ้าไม่ไหวก็ เราต้องทำให้ถึงที่สุดครับ
ขอขยับรุ่นนะ
ถ้าไม่ไหวแล้วค่อยคุยกับผู้ใหญ่อีกทีครับ
อือฮึ
อืมแต่ตอนนี้ก็ยังชกได้อยู่
ครับ เพราะมันเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไง เพราะมันมีโควิดด้วยครับ อะไรด้วยครับ
อือฮึอือฮึแต่รอบนี้ก็ลดน้ำหนักมามาเยอะนะรอบนี้เออ
เก้าโลครับ อย่างที่แฟนมวยได้ทราบครับก็
อือฮึ
น้ำหนักเก้าโลจริงครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้โกหกครับ
อือฮึ
เก้าโล
ถ้าถ้า ถ้าคนได้เห็นสภาพมันในเมื่อวานก็น่าจะรู้ครับว่า
ใช่ครับเพราะ
อืม
จริงครับ
ภาพโซมากหลายคน
ใช่ครับ
อือฮึ
คอมเมนต์มาว่าพี่นนท์โซมาก
ใช่ครับ
ใช่แต่วันนี้ก็โอ้โหยืนสิบยกอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้ว
ก็ต้องใช้ ความรวดเร็วคล่องแคล่วแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ครับ
อืม
แล้ววางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับผมว่าน่าจะเข้าอันดับได้นะ
ตอนนี้ก็
อ่าใช่ใช่
ถ้าได้เข้าอันดับก็ต้องไปต่อครับ ต้องไต่เต้าไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีโอกาส
หลาย ครับแฟนมวยหลายคนคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยแล้วมวยไทยจะชกได้เหรอถ้ามามาในรูปแบบสากลอาชีพแบบเต็มตัว
ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันครับ เพราะว่าทางผู้ใหญ่ก็ได้ ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
พูดเคยเรียบร้อยแล้ว ชกได้สองแบบ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราเป็นนักมวยครับ เราลูกพี่เขา
ว่าไงเราก็
ก็ ทั้งลูกพี่ด้วย แล้วก็ผู้ให้สนับสนุนด้วยเขาก็ได้คุยพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
เราก็มีหน้าที่แค่ว่าซ้อมแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปครับ
อ่าฮะแล้ว โอเคแล้วแล้วเป็นมวยสากลเป็นไงบ้างกับสามไฟท์ที่ผ่านมาในในในมุมของตัวเองทั้งทั้งเรื่องน้ำหนักทั้งเรื่องการซ้อมแล้วก็เนี่ยต่อย
ก็ น้ำหนักมันก็เหนื่อยเป็นเรื่องปกติกับสากล แต่ว่ามันก็สามไฟต์มันก็สนุกไปคนละแบบครับผม
อือฮึ
มันก็มีทั้งเก่งแล้วก็เก่งด้วยอะไรระดับแชมป์โลกด้วยครับ มามันก็ได้พัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆครับ
อืม
ครับ
โอเคครับสุดท้ายพี่นนท์อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์วันนี้
ก็ฝากขอบคุณแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศนะครับที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมวันนี้ครับ ก็วันนี้ครับก็ป้องกันแชมป์สำเร็จแล้วครับ ก็ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของน้องม้าศึก พี่ๆม้าศึกครับเขาอายุมากกว่า ก็ยอมรับหัวใจใจมากครับ แข็งแกร่งมากครับครับ อาจจะเป็น อาจจะลงเป็นร้อยสิบห้าถ้าน้องถ้าพี่จะทำได้นะ ผมว่าสนุกแน่นอนถ้าเจอพี่ธเนศนะ เพราะว่าฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ
อืม ไม่ธรรมดาโอเคครับยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับพี่นนท์ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ